สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่างต๋องบาดาลซิ่งอีกแล้วนะครับผมกับทีมงานน้ำแตกเรียกทางของเราอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มาเจาะน้ำบาดาลที่อำเภอเซกาครับออกจากตัวนาทมมาหน่อย เป็นเขตรอยต่อกันเซกาขึ้นเขต บึงโขงหลงขึ้นเขตไอ้บึงกาฬ ครับผมก็ติดกับบึงโขงหลงนี่แหละ วันนี้ก็เจาะทำความลึกไปที่75 เมตร ปริมาณน้ำที่ได้ประมาณ 4-5 คิว ท่อเทสน้ำท่อขนาดนิ้วครึ่ง น้ำไหลเต็มๆเลย ลูกค้าจะติดโซลาร์เซลล์บ่อเนี่ย เจาะที่ความลึกที่ 75 เมตรครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ค่อนข้างน้ำจะปานกลาง ไม่ใช่ว่าพื้นที่น้ำเยอะครับผม ก็ได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลย เราก็ได้ทำการสำรวจ หาแหล่งน้ำบาดาลด้วยเครื่อง ATM T 300X ก่อนนะครับก็ทำการเจาะก็ น้ำตัวนี้ก็จะได้ปริมาตรเยอะหน่อยก็ตามที่ได้ครับ พื้นที่น้ำน้อยน้ำปานกลางก็น้ำที่ได้ก็จะขึ้นมาอย่างนี้เราก็เทสก่อนจะส่งงานก็ ท่อขนาด 1.5 นิ้วไหลออกเต็มท่อ ลูกค้าจะติดโซลาร์เซลล์ครับเป็นบ้านลูกชายอยู่ที่กรุงเทพเราก็ ส่งงาน ไม่โกหกลูกค้าการันตีงานคุณภาพรับประกันงาน1 ปี ครับ น้ำไหลจวด เทน้ำเป่าน้ำก่อนครับ ตรงนี้จะเป็นหินค่อนข้างแข็งหน่อยน่าจะเป็นหินภูลังกาภูทองนะครับภูลังกา ใกล้ครับออกไปนี่ก็เซกตัวอำเภอเซกาก็ใกล้บึงโขงหลงเนาะ ลูกค้า น้ำแต่ละพื้นที่ก็มากมีมากมีน้อยไม่เท่ากันแต่ละพื้นที่บางพื้นที่น้ำมากก็พุ่งใส่กระจาพวกพื้นที่น้ำน้อยน้ำปานกลางก็ประมาณนี้ครับน้ำปานกลาง น้ำปานกลาง น้ำปานกลาง ก็เทสด้วยท่อขนาด1 นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ ก็ใส่โซลาร์เซลล์ ถ้าจะใส่โซลาร์เซลล์ก็โอเค ได้ปริมาณน้ำที่ต้องการ ไหล วันนี้ก็ฝนตกหน่อยครับ รถก็ลงมาตรงเนินๆด้วยไม่รู้จะขึ้นได้ไหมรถขึ้นหนักเลย นี่ก็ดินบวมๆหน่อยก็ต้องวัดกันดูฮะว่ารถจะขึ้นได้ไหม เทสน้ำไม่ขาดครับโอ้ก็โอเคตามเป้าหมาย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจาะน้ำบาดาล ครับเจาะน้ำบาดาลปรึกษาเรื่องของบาดาลก็โทรหาช่างต๋องบาดาลซิ่งกับทีมงานน้ำแตกเทพทางและคุณพ่อได้คุณพ่อเครื่องสูงนะครับผมจะมีเบอร์โทรอยู่ที่ท้ายคลิปของเรา นะครับโทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้ นะครับ ปัญหาอะไร ตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำปานกลางก็โอเค น้ำก็ได้ตาม ที่ต้องการ ครับ ลูกค้าก็ต้องทำใจครับพื้นที่น้ำน้อยพื้นที่น้ำมากก็ ตามพื้นที่น้ำมากน้ำก็จะพุ่งแตกกระจายเหมือนน้ำพุเลยฮะพุ่งขึ้นมาตอนเราเป่าถ้าพื้นที่น้ำน้อยก็จะขึ้นตามแบบนี้ นี่ขนาดนิ้วครึ่ง ครับเทสด้วยนี่ เราก็ต้องเข้าใจพื้นที่ของลูกค้าเองด้วยไม่ใช่ว่าดูคลิปมานี่ทำไมของเจ้าอื่นทำไมแตกนี้ทำไมพุ่งอย่างนี้ทำไมของตัวเองไปเจาะทำไมมันไม่เป็นเหมือนในคลิปเราต้องเข้าใจว่าพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่น้ำน้อยหรือเปล่าพื้นที่หาน้ำยากไหมพื้นที่น้ำเยอะหรือเปล่าถ้าพื้นที่น้ำน้อยเราก็ต้องทำใจครับก็ต้อง ศึกษากันก่อนอะไรก่อน นะครับก่อนที่จะเจาะ ไม่ใช่เจาะใกล้เสร็จแล้วก็จะได้แบบพุ่งๆนี่โอ้โหก็ ช่างเนาะก็หากินกับสิ่งที่ตามองไม่เห็นอยู่ใต้ดิน ช่างก็เสกให้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นพื้นที่น้ำน้อยอยากให้พุ่งอย่างนี้ อันนี้ก็ จวดครับพอได้ น้ำไม่ขาดท่อเลยนิ้วครึ่ง กับทีมงานน้ำตองบาดาลซิ่งนะครับผม ลูกค้าไหนสนใจก็ติดต่อหากันได้เลย ชอบก็กดไลค์รักก็กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าช่างจะไปเจาะกันที่ไหนนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬของเราเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ